เราทุกคนต่างก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิต วันนี้เราก็เพียงแค่มีสิทธิ์ สร้างสิ่งที่ดีให้กับชีวิต แม้พรุ่งนี้จะเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาก็ตาม ไม่รู้หรอกโยมว่าพรุ่งนี้จะเจอเรื่องดีหรือไม่ดี เราไม่รู้เลย แต่วันนี้เราก็มีสิทธิ์ได้เพียงแค่สร้างสิ่งดีๆเข้าไว้ เห็นไหมโยม บางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราตั้งหลักดี หลักมั่นคงดี หลายคนไม่ล้มนะ ในวันที่พรุ่งนี้เริ่มต้นทำงาน แต่ชีวิตก็ยังมีความสุขเกษมสำราญทั้งที่ในงานมันก็มีเรื่องไม่ดีเข้ามาทดลอง วันนี้เราถูกทดสอบหลายอย่าง หลายคนที่ถูกทดสอบมากมายจนกระทั่งตั้งคำถามว่าทำไมโลกมันใจร้ายกับเราจังเลย เราทุกคนก็ล้วนมีกรรมเก่าด้วยกันทั้งนั้น วันนี้เราก็มีสิทธิ์ได้แค่สร้างสิ่งที่ดีให้กับชีวิต แม้จะเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาทดสอบก็ตาม พรุ่งนี้ต่อให้พระอวยพรขอให้โยมเจอเรื่องดีๆ ขอให้เจอคนใจดีสักที ขอให้เจอเหตุการณ์ที่ใจดี ขอให้โลกใจดีกับโยมเสียที แต่กรรมใครก็กรรมมัน ไม่รู้เราสร้างเหตุอะไรไว้ ของเก่าก็คงจะต้องให้ผลกันไป แต่ของใหม่เราก็มีสิทธิ์ได้แค่สร้างสิ่งดีๆ คิดพูดทำสิ่งที่ดี ให้กับชีวิตเป็นทุนชีวิตไว้ ใครอยากจะได้นกอะไรก็เอานกชนิดนั้นไปต่อนกชนิดนั้นจึงจะได้นกชนิดนั้นมา เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าอยากได้ดี ก็ต้องทำดีเป็นตัวต่อ เหมือนเอานกต่อไปต่อนกก็จะได้นกชนิดนั้น วันนี้ถ้าหลายคนทำความไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็จะเทและไหลเข้ามา สร้างสิ่งที่ดีเป็นตัวต่อไว้ เดี๋ยวอะไรอะไรที่ดีก็จะถูกดึงเข้ามาโดยธรรมชาติ คนก็เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้ามีแต่คนไม่ดีรอบตัว เราต้องเป็นคน